อย่าขุดนะ
เพราะว่า
ณตอนนี้สบาย
อืมเก็บมาอีกโซ
ไม่ได้ขุดลึกเลยเว้ย
ริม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 พอ
ณตอนนี้เราแหลกชิบหายเลยเฮียอะไรเนี่ยณตอนนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่ใน map map อะไรวะกูลืมอ่านชื่อ
แบบเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อ่ะ
เพราะ มันคือ map เอาชีวิตรอดจากซอมบี้โดยที่เราจะมีเต็นท์อยู่ตรงนู้น ซึ่งเมื่อเราเจอผู้ประสบภัยเอ้ยไม่ใช่ผู้รอดชีวิตเอ่อ
เฮ้ย
ก็
เราจะต้องพาเขาเข้าเต็นท์นะครับ แล้วก็อย่าให้ซอมบี้ระเบิดเต็นท์เราได้ ไม่งั้นเราก็จะระเบิดแทน
ถ้าเจอผู้ รูปร่างผู้รอดชีวิตก็จะเป็นตัวเขียวๆนะครับฟันแหลม
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ โอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อย่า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 อยู่ไกลบ้านกันไปนะเดี๋ยวหาไม่เจอ
ๆลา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 
ซอมบี้จะเข้าบ้าน
ตอนกลางคืนเนี่ยมีซอมบี้แน่ก็คือแต่ละวันเนี่ยถ้าเราอยู่ยิ่งอยู่ได้นาน ซอมบี้ก็จะยิ่งมาเยอะขึ้นเท่านั้นซึ่งเราก็ต้องซื้อปืนแล้วก็ให้งานให้งานของผู้รอดชีวิตเนี่ยให้งานใหม่เป็นพวกปืนอะไรเงี้ย
กูโดนซอมบี้ฆ่าตายวะเนี่ย
ก็คือการที่จะทำให้คนหนึ่งเป็น คนพลพลธนูปืนพลพลปืนได้อะก็ต้องเสียไปสักคนหนึ่งเพื่อเป็นปืนแล้วก็
อืม
ตอนนี้กูขุดไม่ลึกเลยเว้ย
จากที่เขาเป็นช่างช่างซ่อมก็จะกลายเป็นปืนแทน
กูขุดถ้ำไม่ไม่ลึกเลยเว้ยตอนเนี้ย
ก่อนอื่นคือทำไมเมื่อกี้กูตีซอมบี้ไม่ตาย แล้วซอมบี้ตีกูตาย โอเค ตายละ
ง่ายๆคือมันก็แย่งของได้
มันจะมีคนซ่อมฐานคนหนึ่งใช่ไหม
กูเจอถ้ำ
อันนี้คือเราต้องกดไหมเนี่ย
กูเจอถ้ำ
กดแน่นอน
เป็นถ้ำที่กูขุดเอง
ปึ๊บโอเค เราก็ได้มาอยู่คนหนึ่ง
ใครมีตังค์ร้อยเจ็ดสิบบาทมาซ่อมน้ำตรงนี้หน่อย
กูมีอยู่สามร้อย
เออมาติดตรงนี้ที่เต็นท์อ่ะมันจะมีว่าอัปเกรดเบอะไรเนี่ย
Post is needed แล้วเราจะเพิ่มไอ้ miner woodcutter กับ
เออว่ะ
farmer ยังไง
กูลืมไอ้ที่ไอ้คอปเตอร์บอกไง
เราก็ต้อง
อย่าขุดลึกเดี๋ยวขึ้นไปไม่ได้
เรา เออเราต้องต้องมาดูตรงนี้นี่อัปเกรดตรงนี้
อ๋อ อันนี้คืออัปเกรด
ใช่แล้วก็ไอ้พวกด้านล่างไอ้แถวๆไอ้เนี่ยไอ้ลองเลื่อนไปด้านล่างอีกมันจะเป็นพวกกังหันลมกับหญ้า
อือฮึ
พวกปลูกอันเนี้ยก็จะให้พวกนั้นปลูกแล้วก็พวกคนขุดเหมืองตอนนี้เริ่มมืดแล้วต้องอยู่ที่นี่ก่อน
อ๋อ
โอเคเนี่ยปืนลูกซองคืออะไร
อืม
อืม
ก็ปืนลูกซองก็คือถ้าเรากดไปแล้วก็ต้องกดไปที่เออทางด้านขวามันจะมีเป็นรูปคนอะ
ได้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 
แต่คืนนี้เราต้องปกป้องเต็นท์เองก่อน ให้พวกนี้มันซ่อมไป นายจุดเกิดซอมบี้ตรงแดงเห็นไหมน่ะใกล้ๆเลย
บันไซ
มันเห็นมันเดินมาไหมนั่นน่ะมันเริ่มมาแล้วน่ะกระโดดดึง
ไม่เห็นกูตาบอดโทษทีไปหนึ่งเพิ่มแสงแป๊บ
อัปเกรดเต็นท์ยังไง
มันมาแล้วจบดีเปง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 ไม่โดน damage เลย
อัปเกรดเต็นท์ยังไงวะ
ไอ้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 ลุมตีลุมตีลุมตีตายเฮีย
ลุมสกรรมซอมบี้เฮีย
โอ้สปอนเซอร์
แล้วซอมบี้รอบๆอ่ะ รอบๆเต็นท์อ่ะ ตอนเช้าอ่ะ
ก็ตีมันไปเลยก็ได้ตังค์ กูลอยดักซอมบี้กูลอยดักซอมบี้กูลอยดัก
เอ้ย
เดี๋ยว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 ซอมบี้วิ่งหนีเราด้วยเหรอ
เอ้ยเฮีย ไม่รู้
เฮ้ยสัตว์ซอมบี้
เฮ้ยเบอร์รี่เก็บก่อน
ขนาดซอมบี้ยังกลัวเราเลย
ขุดขุดที่ขุดขุดแค่ทีเดียวนะแล้วมันก็จะร่วงออกมาขุดแค่ทีเดียวพอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เกิดอีกเบอร์รี่อ่ะ
ไหว กูต้องทำ quest คือฆ่าซอมบี้ห้าตัว ใช่ไหมวะมันมีรูปแบบรูปคนหมดเลย
เฮ้ยไอ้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 ซอมบี้ตัวนี้มันม่วงเหมือนไอ้ไอ้ยูโรเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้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 
ม่วงเหมือนกูเลยอ่ะ หรือว่ากูติดเชื้อเลยวะ กูติดเชื้อ
ไม่
อย่ามาตัวม่วงอย่ามาก๊อปกูไอ้เหี้ย
โอ้เยี่ยผ่านไปคืนนี้อ่ะไม่ อย่าอย่าเก็บของภูมินะห้ามเก็บ
ทำไมวะ
มันมันมันแย่งของกันได้ไง
อ๋อก็คืออันนั้นคือตังกูว่างั้น
ใช่อย่าเก็บ เราจะไม่แย่งของกัน
ไปเก็บไป
อ่ะภูมิอันนี้ของมึงอยู่นะ
ใจเย็นเดี๋ยวกูวิ่งอยู่
ของทุกอย่างอะอยู่ในตัวมึงเว้ยแต่ว่ายกเว้นเงิน เงินจะร่วง
โอเค
แต่ว่าเราตายได้เรื่อยนั่นแหละอย่างที่บอกไป
โห นี่เงินหรือก้อนแมกมาวะเนี่ยเหี้ย
กูก็ไม่รู้
แม่งสว่างจ้าเหี้ย โอ้ยกูมีตังค์ตั้งหนึ่งปีเลยเหี้ยสามร้อยหกสิบห้าเหี้ย
อัปเกรดบ้านยังไงวะ
เออไม่เราอันนี้ไปละเราก็ งั้นไอ้พวกคนพวกนี้ก็รอให้มันมาของแต่ละวัน
อืม
เราต้องปกป้องไปสักสามวัน แน่นอนว่าเดี๋ยวครูจะทำอันนี้ก่อน
กูมีตังค์อยู่สามร้อยหกสิบบาท
เออเห็นแก่คนเห็นแก่คนไม่เอาเงินเห็นแก่คนที่จะผู้ชีวิตรอดมา
อืม
เห็นแก่เห็นเห็นแก่ผู้ชีวิตรอด
คือ
อันนี้อัน
นะอันนี้คือกูกด
ก็จะได้ผู้ชีวิตรอดขึ้นมา
อันนี้คือกูกดอัพได้ไหมน่ะ
ร้อยห้าสิบคือกูสามารถสั่งให้เขาทำอาหารได้
ไม่ไม่มี ไม่คือมันจะมีถังอาหารอยู่มันจะเป็นอาหารตรงนี้ว่าเรามีอะไรบ้าง
อันนี้ กูถามว่าอันเนี้ยคือกูอัพได้เลยไหม
ใช่
แล้วกูอัพคนไหนดี shotgun หรือว่า
ปืนปืนพกไป ปืนพกแม่งปืนพกแม่งจะปืนพกปกติมันจะมันจะเร็วมาก
กูได้กระโหลกศีรษะ
แล้วก็กดอัพปึ๊บ
มันก็จะรอ เพราะว่าถ้ามึงอัพอะทุกคนก็จะได้อัพเหมือนกัน
อ๋อก็คือเราจะ
อัพคนนี้อัพคนเดียวคือแม่งจะได้คนหมดอะ
คือเราจะมีปืนกันหมดเลย
ไม่ ปืนอะเราซื้ออีก shop หนึ่งปืนอะก็คือเราต้องมากดตรงรูปปืน
อ๋อตรงรูป
วอลสปอร์แล้วก็มันจะมีปืนพกแล้วก็อันนี้
อ๋อโอเค
ไอ้พวกนี้มันสำหรับไอ้พวกพวกเราพวกเราชีวิต
โอเคถ้างั้นเออเขาจะเก็บตังค์ห้าร้อยมาซื้อ shotgun อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วต้องเห็นแก ก็คือแบบคนงานอะต้องการ อันเนี้ยเราก็ต้องให้เขาไป ก็ต้องการอาหาร ไม่มีผู้รอดชีวิตใหม่
กูได้มาหนึ่งหัวกะโหลก
ก็ใช่หนึ่งหัวกะโหลกสามารถเอาไปขายเป็นเงินได้ประมาณ เท่าไหร่วะเท่าที่จำได้แม่งขายได้เยอะนะ อันนึงอันนึงกะโหลกนึงขายได้ประมาณสองร้อยสามร้อยอ่ะ
อืม อือฮึ
มันจะมีพ่อค้าเร่ร่อนมามันจะ
ใครก็ได้เอาหน้าเมนูนี่ออกไปจากหน้ากูที
โอ๊ยมึงจะสร้างนี่ทำไมยูโร
อะไร
เนี่ยไอหินก้อนนี้มึงเอาขึ้นมาใช่ไหม
ฮะไม่
เอามันออก
ไอ้พอสทำไงวะหน้าเมนูมันขึ้นนี้ตลอดเลย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ไอพอด
ว่าอ๋อไม่อ๋อมึงมึงไปเจอพ่อค้าใช่ไหม
รู้รู้
ไปเจอพ่อค้าอยู่ตรงนี้ มันจะมีเห็นไหมเห็นขายใครว่าขายกระโหลกไหมกระโหลกก็คือกระโหลกที่เรามีอ่ะ
ใคร
มึงจะขายไหม ขายก็ได้ตังค์เลย
ถ้าเราไม่ขายกะโหลกเราจะได้อะไร
ก็เก็บกระโหลกไปทำอย่างอื่น มึงก็กดออกให้ได้ให้เป็นหน้าปกติอย่างยูโร
กูขายกะโหลก
ที่ไม่ใช่กระโหลกตัวเองอ่ะ
<laughs> ไอสัตว์
เอาเฮ้ยแล้วเอาหน้าผมยังไม่ได้
อืมแล้ว ตอนนี้กูกำลังขุดหินแบบสบายใจกูจะมีตังค์ห้าร้อยไปซื้อช็อตกันมายิงพวกมึง
เสียงใครตายอะแม่ง
ของกูอย่าเก็บ
กูขโมยแม่งไอ้เหี้ยล้อเล่น
ในตัวมึงไม่มีเงินเลยเฮีย
ใช่ แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูยังเป็นหน้าปกเหมือนเดิม
ไม่คือ ฮะ
ไอ้เนี่ย
แม่งแบบนี้โคตรพ่อโคตรแม่แหลกเลย เอาเป็นว่าถ้างั้นว่างๆเดี๋ยวจะมา อัดแบบนี้ให้ดูอันนี้เราจะอัดแบบคร่าวๆเพื่อเป็นการทดสอบเล่นกันนะครับทุกคน ถ้างั้นเราเราจะไปก่อนแล้ว